ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับคำถามที่ผมเจอบ่อยมากๆนั่นก็คือพี่ครับโครงหน้าผมเนี่ยเป็นโครงหน้าแบบไหนครับและผมต้องตัดผมทรงอะไรดีครับ ผมเนี่ยก็อยากจะตอบทุกๆคนจริงๆนะครับแต่ว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากจริงๆวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจจะมาทำคลิปวิธีระบุโครงหน้าของคุณว่าคุณเนี่ยมีโครงหน้าแบบไหนกันแน่วิธีนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับแล้วทำไมเราต้องอยากรู้ด้วยล่ะว่าโครงหน้าของเราเนี่ยเป็นแบบไหน เพราะว่าโครงหน้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับมันเป็นสิ่งที่สามารถช่วยคุณได้หลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกทรงผมเคยไหมที่แบบว่าเห็นดาราหรือว่าเห็นเพื่อนเนี่ยไปตัดทรงนี้มาแล้วก็อยากไปตัดบ้างก็เลยไปตัด แต่พอตัดออกมาแล้วเนี่ยมันดูแย่กว่าเดิมอีกมันดูหน้ากลมกว่าเดิมอีกหน้าเหลี่ยมกว่าเดิมอีกเพราะว่าคนเราเนี่ยมีโครงหน้าที่ต่างกันเขาอาจจะมีโครงหน้าที่กลมคุณอาจจะมีโครงหน้าที่เหลี่ยมหรือว่าเขาอาจจะมีโครงหน้าที่สามเหลี่ยมคุณอาจจะมีโครงหน้ากลมพอไปตัดทรงแบบเดียวเขาเนี่ยมันจะทำให้หน้าคุณกลมยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าโครงหน้าคุณเนี่ยไม่เหมือนกับเขาไงแล้วนอกจากที่มันช่วยในการเลือกทรงผมแล้วเนี่ยมันยังสามารถช่วยในการเลือกแว่นตาหรือว่าจะเป็นหนวดเคราหรือในผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะเป็นทรงของคิ้วนะครับและรวมถึงการเลือกเสื้อด้วยใช่ครับเสื้อนี่แหละเอาเป็นว่าเดี๋ยววันหลังผมจะมาทำคลิปบอกแล้วกันว่ามันสัมพันธ์กันยังไง โอเคนะครับแล้วก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดให้ผมสัก 1,000 ไลค์ผมมั่นใจเลยนะครับว่าทุกๆคนต้องทำได้อุปกรณ์ที่คุณต้องใช้ก็มีแค่สายวัดอาจจะเป็นแบบไม้เมตรแบบแข็งๆแบบนี้หรือว่าอาจจะเป็นแบบสายวัดเสื้อที่แบบมันจะสามารถขดไปได้หรือว่าคุณอาจจะใช้เป็นไม้บรรทัดก็ได้แต่ถ้าเป็นไม้บรรทัดเนี่ยผมแนะนำให้ไม้บรรทัดยาวหน่อยนะครับ แล้วก็ปากกาหรือว่าอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณสามารถเขียนลงไปแล้วก็จดลงไปได้อาจจะเป็นโทรศัพท์คุณก็ได้แล้วสายวัดเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้เป็นอะไรก็ได้ที่มันแข็งๆนะครับที่ว่ามันจะไม่โค้งไปตามส่วนเว้าหรือว่าส่วนนูนของหน้าเราเราจะวัดให้มันเป็นเหมือนกับ2มิติเพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้แบบที่มันสามารถโค้งไปได้แล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ความยาวของหน้าคุณจริงๆแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือกระจกนะครับ อาจจะเป็นกระจกในห้องน้ำหรือว่ากระจกที่คุณมีอยู่อะไรก็ได้กระจกไหนก็ได้เหมือนกันหมดโอเคขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือย้ายตัวคุณไปหน้ากระจกหรือว่าย้ายกระจกมาหน้าตัวคุณเหมือนกัน แล้วแต่ว่าคุณมีกระจกแบบไหนอาจจะเป็นกระจกในห้องน้ำกระจกแต่งตัวอะไรก็ได้แล้วแต่กระจกที่คุณมีแล้วก็ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ในการที่จะระบุโครงหน้าว่าคุณมีโครงหน้าแบบไหนเนี่ยมันก็ต้องการวัดว่าบางส่วนเนี่ยอาจจะมีความยาวที่ยาวกว่าบางส่วนอาจจะมีความยาวที่สั้นกว่าหรือว่าบางส่วนเนี่ยอาจจะมีความยาวที่มันเท่ากันโอเคเดี๋ยวผมถอดแว่นก่อนแล้วกันนะครับเพื่อจะได้วัดง่ายๆโอเคหน้าผากเนี่ยเป็นจุดที่ดีในการเริ่มนะครับส่วนนี้เนี่ยจะวัดเป็นด้านกว้างนะครับผมแนะนำให้สายวัดของคุณเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างคิ้วกับส่วนที่ผมเพิ่งขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ ปึ๊บคุณก็จดลงไปเลยนะครับว่าส่วนไหนยาวเท่าไหร่ผมก็จะจดว่าหน้าผาก 15จุดที่2ที่เราจะวัดก็คือโหนกแก้มโหนกแก้มเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับในการเลือกทรงผมเพราะฉะนั้นก็ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับจุดที่เราจะวัดเนี่ยก็จะประมาณใต้ตานะครับ ประมาณแบบนี้นะครับคือแบบเนี่ยมันจะเริ่ม คุณต้องลองจับดูมันจะมีกระดูกอยู่พอมันเริ่มแข็งๆเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ โอเคขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการวัดจอลายนะครับจอลายเนี่ยในภาษาไทยมันน่าจะเป็น ขากรรไกรหรือว่ากรามน่าจะนะสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะมีแก้มเยอะขนาดไหนหรือว่ามีแก้มน้อยขนาดไหนเนี่ยทุกคนมีมันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณจะเห็นมันหรือเปล่าแค่นั้นเองถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นแบบไม่เห็นชัดอะไรแบบนี้เนี่ยคุณก็ลองจับแบบขยับ แล้วคุณก็ลองจับดูส่วนที่มันจะเป็นมุมของมันน่ะระหว่างแบบส่วนตรงกับส่วนเฉียงอย่างนี้เนี่ย คุณก็กดไว้ที่ตรงนั้น แน่นอนว่าคุณมีขากรรไกรสองข้างเพราะฉะนั้นเอาเลขที่คุณได้เนี่ยคูณ2และนั่นแหละคือความยาวของขากรรไกรของคุณมาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการวัดความยาวของหน้าก็เอาไม้บรรทัดหรือว่าสายวัดเนี่ยเริ่มจากจุดกึ่งกลางระหว่างหน้าผาก ไปจนถึงปลายคางนะครับ ก็จะประมาณตรงนี้ ถ้าเกิดว่าคุณตัด skinhead หรือว่าโกนหัวเนี่ยก็ลองคิดดูว่าผมของคุณเนี่ยจะเริ่มขึ้นจากตรงไหนก็วัดจากตรงนั้นโอเคแล้วเมื่อคุณได้เลขทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณก็เอาเลขทั้งหมดเนี่ยมาคูณกันแล้วก็ใส่ square root โอเค ไม่ใช่คือเอาเลขทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ดูว่าส่วนไหนเป็นส่วนที่ยาวที่สุดแล้วก็ส่วนไหนเป็นส่วนที่สั้นที่สุดโอเคมาดูกันดีกว่าว่าคุณมีโครงหน้าแบบไหนถ้าคุณมีหน้าวงรีหน้าของคุณจะยาวกว่าความกว้างของโหนกแก้มแล้วหน้าผากคุณเนี่ยจะกว้างกว่าขากรรไกร และคางของคุณเนี่ยค่อนข้างจะโค้งมากกว่าเหลี่ยมแบบนี้ ถ้าคุณมีหน้าเหลี่ยมทุกๆด้านของหน้าคุณเนี่ยจะเท่ากันหมดหรือว่าใกล้เคียงกันมากและเมื่อผมพูดว่าใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะประมาณ2เซนคางของคุณจะมีทรงเหลี่ยมมากกว่าทรงโค้งถ้าคุณมีโครงหน้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าความยาวของหน้าคุณเนี่ยจะเป็นส่วนที่ยาวที่สุดและหน้าผากโหนกแก้มกรามเนี่ยจะมีขนาดที่พอๆกันก็คล้ายๆกับโครงหน้าที่แล้วต่างกันแค่ว่าโครงหน้านี้เนี่ยจะมีความยาวที่ยาวกว่าถ้าคุณมีโครงหน้าแบบกลม โหนกแก้มและความยาวของหน้าคุณเนี่ยจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันแล้ว2อย่างนี้เนี่ยก็จะมีขนาดมากกว่าหน้าผากแล้วก็ขากรรไกรของคุณขากรรไกรของคุณเนี่ยจะระบุได้ยากแล้วก็เห็นไม่ค่อยชัดถ้าเกิดคุณมีแบบนี้เนี่ยแสดงว่าคุณมีโครงหน้าที่กลมโอเค3โครงหน้าต่อไปนี้เนี่ยมันแทบจะรวมกันได้เลยนะครับแทบจะเป็นแบบโครงหน้าเดียวกันเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแยกให้แล้วกันเผื่อแบบบางคนอยากจะรู้ถ้าคุณมีโครงหน้าแบบเพชรเนี่ยความยาวของหน้าคุณเนี่ยจะเป็นส่วนที่ยาวที่สุดจากนั้นก็ตามมาด้วยโหนกแก้มหน้าผากแล้วก็จอลายหรือว่าขากรรไกรนั่นเองและขากรรไกรจะเป็นส่วนที่น้อยที่สุด และคางของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชี้หรือว่าจะยาวออกมานิดนึงถ้าคุณมีโครงหน้าที่เป็นรูปหัวใจหน้าผากของคุณจะกว้างกว่าโหนกแก้มแล้วก็ขากรรไกรคางของคุณก็จะเหมือนกับแบบทรงที่แล้วถ้าคุณมีโครงหน้าสามเหลี่ยมเนี่ยขากรรไกรของคุณจะกว้างกว่าโหนกแก้มแล้วโหนกแก้มเนี่ยก็จะกว้างกว่าหน้าผากคือจริงๆส่วนมากเนี่ยผมจะเอา3อย่างนี้เนี่ยมารวมด้วยกันซึ่งเวลาเลือกทรงผมหรือว่าเลือกแว่นตาเนี่ยมันก็สามารถเอาไปรวมกันได้เลยนะครับเพื่อจะได้แบบไม่งงมากโอเคนะครับแล้วก็นี่เป็นวิธีที่จะระบุว่าคุณมีโครงหน้าที่เป็นแบบไหน แล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้หรือว่าคุณได้ประโยชน์จากคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดคุณเพิ่งเข้ามาดูคลิปของผมเป็นคลิปแรกเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของผมด้วยละกันนะครับผมลงคลิปทุกๆวันจันทร์พุธและก็วันศุกร์หลังจากนี้เนี่ยผมจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆที่มันน่าตื่นเต้นและก็ผมอยากจะทำมานานแล้วแล้วถ้าเกิดคุณมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างก็ได้นะครับขอให้ทุกๆคนมีวันที่ดี บาย